สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เพื่อนๆคะ วันนี้มีโอกาสได้มาแวะที่มุมกาแฟค่ะ มุมกาแฟของโรงแรมที่อยู่ติดริมถนนสุขุมวิทนะคะ ริมถนนสุขุมวิทบางพระนะคะ ชื่อว่ามุมกาแฟมูเก้ ชื่อเพราะไหมคะทุกคน Muguet de Cafy นะคะ นี่เลยบรรยากาศเขาดีมาก ที่นี่จะมีมีทั้งกาแฟมีทั้งอาหารหลากหลายชนิดนะคะ ให้เราเลือกได้เอ่อลิ้มลอง ต้องว่าเลือกลิ้มลองนะคะ แล้วก็บรรยากาศของเขาดีมาก มีพ่นหมอกพ่นควันด้วยนะเนี่ยเพื่อนๆเอ่อหมอกควันเนี่ยจะมีการพ่นทุก สิบห้า นาที ตอนแรกที่เดินเข้ามายังไม่มีค่ะ เดินไปเดินมาสักระยะหนึ่งก็จะมีแบบนี้ขึ้นมาเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาได้นะ อาหารก็อร่อยจ้า อาหารอร่อยที่สำคัญบรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีจริงๆ แล้วก็ชอบ มาครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วนะ เป็นไงคะ บรรยากาศได้ไหม นี่เลยชอบมากเนี่ย แบบนี้ชอบมาก เหมือนเดินอยู่ในอะไรนะ ในทะเลหมอกหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แล้วแต่จะจินตนาการนะทุกคน แต่ที่แน่ๆคือมันสวยงามจริงๆ บรรยากาศดีมากชุ่มฉ่ำเย็น แล้วก็มีมีน้ำตกประดิษฐ์นะคะที่อยู่ข้างใน จริงๆแล้วมันมีเสียงค่ะ เสียงแบบเสียงน้ำตกอยู่ตลอดเวลาก็เลยไม่อยากให้เพื่อนๆได้ยินเสียงที่มันเป็นเสียงน้ำตกอ่ะ ก็เลยปิดเสียง แล้วก็เอ่อมาเล่าสู่กันฟังประมาณนี้จะจะได้ชมภาพสวยๆงามๆนะคะ นี่เลย Muguet de Cafy